สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ เป็นแค่ติ
แต่อ่ยากติดว้าวสวัสดีค่ะพี่บี
ง
แอนค่ะ
ค่ะ
กันนะคะ
วันนี้เราสามคนมาทำอะไรกันจ๊ะ
วันนี้เรามา REACTION Official Trailer เรื่อง
เขมจิราต้องรอด
โมโหจะไป
จะบอกว่าเป็นหนัง
เอาก็เจดไงก็เจดไงแม่ก็เจดมันจะต้องเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อ energy เลยต้องเยอะฮะ
เออ energy มันต้องมา
เดี๋ยว เรื่องนี้เป็นหนังผีเรื่องแรกของช่องเรา
ใช
เอาจริงปะ
่
ตอนแรกหนูไม่รู้ว่ามันเป็นหนังผี
เอาเหรอ
ฉันรู้
หนูบอกเลยหนูไม่รู้
ฉันรู้
หนูรู้เพราะอะไรรู้ไหม ตอนที่เขาโปสเตอร์มา แล้วพี่ส่งมาในกลุ่มอะแล้วหนูก็เลยถามพี่ว่า
อ่าอ่า
โปสเตอร์มันเหมือนหนังผีจังเลย
จริงๆ อยู่ในท้ายที่การบอกว่าไม่ react ได้มุ้ยเพราะว่ากลัวผี
เออ
ใช
แต่เราสองคน่พูดไปว่า
เออ
ต้อง react
เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ของโลก
ลูกใครนะไม่ใช่ลูกหนู
ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่
เออ นั่นแหละ
ไม่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ากันไม่ดูหนังผีเนื่องจากการกลัวผี
อ่
ก็เลยไม่ดูทุกอย่างที่มันจะกระตุ้น
อ่า
ทุกอย่าง แม้ทุกอย่างเลย เสียงก็ไม่ได้
อ่า
อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้ดูเลย พี่คิดดูดิขนาดหนูเข้าลิฟต์ใช่ปะหนูจะไปทำงานหนูเข้าลิฟต์ใช่ปะแล้วลิฟต์มันจะมีจอที่เป็นโฆษณาใช่ปะหนูว่าเงยหน้าขึ้นไปหนูตกใจ
อ่า
ตกใจตัวเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขอโทษ
ไม่ใช่
ตกใจอะไร
มันไอ้นี่
มันมีโปสเตอร์ผีเหรอ
มันใช่มันเป็นโฆษณาที่เป็นโฆษณาแบบฉากหนัง
มันมีสาย อืม
อ๋อ
ผีแล้วอะไรป่ะผียืนอยู่บนคนค่ะกูตกใจแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมไอ้เหี้ยเหี้ยมาก
อ่าวันนี้เราจะพาน้องการมาเปิดแบบเปิดประสบการณ์เปิดโลก
เปิดโลก กับหนังผี
ไม่อยากเปิดเลยอ่ะไม่ชอบดูอ่ะพี่คิดดูขนาดหนูไปดูแฟนหนูต้าอู่สุดที่รักอ่ะหนูหลับตาดู
แต่ว่าเราไม่เคยอ่าน อ๋อ เรื่อง404เหรอ
พี่คิดดูหนูหลับตาดูหนูหลับตาดูหนูไม่เอ๊ะ
แต่เรื่องนั้นไม่ค่อยน่ากลัวนะ
น่ากลัวสำหรับหนู
โอ้ แต่พูดถึงหนังผีที่ดูมาสำหรับเราที่กลัวนะที่กลัวเลย
เออ
คือเรื่องอะไรนะที่มันที่แบบที่มันเป็นผีที่มันแบบว่ามึงอยากเห็นกูตายนะใช่ไหมมันเป็นประโยคเนี้ยที่พันเล่นอ่ะในโรงอ่ะ
โอ้โหเรื่อง
โปรแกรมหน้า
เออ
วิญญาณอาฆาตโอ้ชี้หน้าลิฟต์เลิฟที่หล่นในโรงอ่ะฉันไม่เอาเลยอ่ะฉันแบบ วิ่งหนี
อีซันไม่ได้ดูเลย
เอ้ยแต่มันน่ากลัวจริง
ฉันดูทุกเรื่องแต่ยังไม่มีเรื่องไหนเอาอีฉันลงได้
จริงเหรอ
อุ้ยน่ากลัวว่ะแล้วพวกนี้ดูหนังผีน่ากลัว
น่ากลัวอยู่นะ เรื่องนี้อาจจะไม่เป็นผีน่ารักก็ได้
เออ
อ่า
อ่าคือผีน่ารักก็ได้นะเออ
เออพี่ก็จะดูขนาดเรื่องอะไรนะหากฉันตายเหรอ
อืมอืม
หักฮะ
หากฉันตายที่
ใครเล่น
ใครวะใครวะ จำชื่อไม่ได้อ่ะมันนานแล้วอ่ะ
ช่างมาเถอะ
ถ้าย้อนไปนานมาก
หนูยังกลัวเลยอ่ะแล้วเห็นเพื่อนเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันแทบไม่ได้โผล่อะไรมาขนาดนั้นอ่ะหนูยังกลัวเลย
ไม่เป็นไรเรื่องนี้เราจะไม่ปิดตาหรอวะ
อ่าไม่ไม่ไม่
ไม่จริง คือเราสองคนชอบดูหนังผีนะฉันจะเป็นคนชอบดูหนังผีแต่ฉันก็กลัวนะแต่ฉันก็ชอบ
อืม แต่ฉันไม่กลัว
เออ
เหรอ
แต่อาจจะมีตกใจบ้างถ้าเกิดมันปึ้งปังปึ้งปังมา
อ่า
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราพูดกันเยอะมากเข้าไป
เออ
จริง
ดูกันเถอะจ้า
ป้า
ไป
ตระกูลของแม่ถูกสาป ให้ลูกชายทุกคนที่เกิดในตระกูลนี้ ตายโหง
เอา
ก่อนอายุ 21 ปี
ต้องตายโหงด้วยเหรอ
เป็นคำสาปเลยนะเนี่ย
ก็อายุเท่าไหร่21เหรอ
21
นี่ผีมาทำร้ายมึงก่อนเลยเหรอวะไอ้เข็ม
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ทำไมไฟไหม้
ปกติยันพ่อครูกูอยู่ได้เป็นปีแม่งร้ายแรงจริงเว้ยไอ้เข็ม กูว่า กูต้องพามึงไปหาตัวช่วยแล้ววะ
มันมอบร่างให้กูแล้ว
โมพุทธายะมาพะทนาภกาสาจะสพเพทวะปีศาเจวะอลวกาทโยเปีย
ขนคิงลุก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  ขนคิงลุกพระเจ้าพระเจ้าคะ
แล้วแค่มาโดนว่างเลยอ่ะ ไอ้บ้า
บ่แม่นหยัง แล้วรอน้องเก่ง แล้วรอแล้วรอ
มุมนี้หล่อมาก
หล่อมาก
จนหน้ากูสึกมาแล้วมั้ง
อุ้ย
เข็มใช่ไหม ยางเห็ดยางให้ฟาวเห็ด บ่ถึง6 เดือน ตายแน่นอน
อุ้ย
กำลังใจดีมากเลย
ขอบคุณนะ
หล่อมากเลยเมื่อกี้
หล่อหล่อ
อยากถอนตัว
ไม่ได้
ค้างตกใจ
มึงกลับไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
ขอตัวช่วยผมเถอะนะครับ ผมขอร้องละ
เรื่องเจ้ากรรมนายเวรของมึงกูไม่ยุ่ง
ความลับในอดีต
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปของตระกูลผมก็ได้อะ อย่าไม่ยอมแพ้ดิวะไอ้เข็ม
มึงมันแสหาเรื่องนะ
มึงต่างหากที่มาหาเรื่องกูเธอมาขอให้ฉันช่วยมาอยู่ที่เรือนฉัน ก็นับว่าเป็นคนของฉัน
มาอยู่ที่เรือนฉันก็นับว่าเป็นคนของฉัน
เอาอย่าง
ต้องตามที่สีบอกเลย ถ้าพ่อครูมีใจจริงอ่ะก็จะคิดถึงมึงยังอยู่ไม่สุขเลย
เออ
อุ้ย
เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา magic moment
เอา
รู้สึกกับว่าปองแปงไปข่อย อะไร
เอาผ้าชุบน้ำมา
อ๋อตกใจตกใจ
เอาผ้า
ไอ้ห่านึกว่าผีเข้า
โอ้ยเนาะ อุ้ย
เมื่อกี้ใจกูตกไปจะตบเลยนึกว่าผีเข้าไอ้ห่าเลย ปอบนี่
เออ จะขึงขังทำไม อ่ะ เอาละเอาละ พอยัง อ่ะ เอ้ยเอ้ย ก็จบลงไปแล้วกับ
Official Trailer เขมจิราต้องรอดนะจ๊
อ่
อ่า
ะ
จะบอกว่าเรื่องนี้อ่ะจริงๆตอนที่ไม่มันไม่เป็น
า
trailer มันเป็นอะไรนะอีกหนึ่ง pilot เหรอ
เออ pilot
pilot อ่ะ
ตัดมาน่ากลัวกว่านี้แล้ว
pilot น่ากลัวกว่าจริง
เออน่ากลัวกว่าพอมาไปดูเนี้ยโอ้ยมันโอเคอยู่
มันซอมาก
คิดว่าจะกรี๊ดซะแล้ว
เอาจริงปะ
อืม
หนูว่ามันเอามาล่อซื้อ
อ่าก็เราซื้อในเรื่องอาจจะหนักๆ
ก็ใช่ไง
ไม่หมายถึงมาล่อซื้อหนูเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้หนูเกือบพูดไปแล้วว่าไอ้กูก็น่าจะพอดูได้ว่ะกูน่าจะพอไหว
ก็ได้
เออ
แต่พอนี้บอกน่ากลัวกว่ากูเลิกคิดแล้วไอ้เหี้ยล่อซื้อกูแน่เลย
ไม่แต่ pilot น่ากลัวกว่าจริง
เอาไม่ pilot ตอนฉากอะไรนะที่น้องวาดรูปอ่ะมันออกมาแบบไอ้นั่นเลยนะมันไม่ได้ออกมาแค่นั้นนะ
เออมันน่ากลัวกว่านี้เยอะเลย และเอางี้อันเนี้ยเดี๋ยวเราดูให้ได้เปิดดูเบื้องหลังให้ดูดีกว่า pilot อีกทีหนึ่งไม่ใช่ตอนนี้นะหมายถึงว่าเรา
อืม
react เสร็จ
เออ
เธอแต่ว่าอันเนี้ยพอดูอย่างนี้มันดูแบบมึงเป็นผีจ้า
ไม่เอาไม่ดู
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มันน่าสนุกนะมันน่า
ไม่
เออ
สนุก
เป็นไรไม่ดูเดี๋ยวรอดูใน ไม่เอา
ไม่ได้สิ
เฮ้ยเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ไงอยากให้แบบซึมซับบรรยากาศ
เออ
ไม่เอา
เอาจริงมันก็เป็นเรื่องราวที่จะช่วยน้องเขมในการแก้ไข
มีใครเคยอ่าน นิยายแล้วหรือยัง
ไม่เคยแต่ว่าเคย
ไม่เคยอ่านนิยาย
อืม
ได้ยินแบบน้องที่รู้จักอะเล่า
อืม
อ่ะ
ให้ฟังว่าแบบเอ้ยพี่การนิยายเรื่องเนี้ยมันสนุกมากเลย
อ่านเหมือนกันมีคนเคยบอกว่าสนุก
มันสนุกมาก
อืม
เออ
มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นนิยายแนวแบบหนังผีแบบ
อ่า
อืม
horror มันเรียกว่าอะไรนะ horror horror
เทเลอร์
เออ
มันเรียกว่าอะไรที่แบบน่ากลัว
เออเออ
เออเออ
ไอ้อันนั้นอะอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อืม
เออซึ่งพอหนูได้ยินแบบนั้นปุ๊บ อ๋อไม่อ่านแล้ว
แค่หนังสือก็ไม่อ่านเนาะ
ไม่อ่านก็คือแบบว่าอะไรก็ตามที่มีความ
มันอาจจะแค่น่ากลัวในหนังสือไง
relate เกี่ยวกับที่
อืมอืม
ผี
ทำอาจจะให้หนูมี emotion มีจินตนาการที่ล้ำเลิศได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนูก็จะไม่ดูแล้วก็แบบไม่สนใจหนูจะดูแค่แบบว่า
เออ
สิ่งที่เป็นแนวจรรโลงสมองมีความสุขอะไรเงี้ย
อืม
อ่าอ่า
จะแบบว่าไม่ค่อยเอาแบบเนี้ยเข้ามาแวะเวียนกับในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออ่แต่ว่าที่เคยได้ยินนะก็คือสนุกแล้วพอดู
อ่า อา
trailer อะ นั่นแหละแบบแรกที่หนูบอกไปว่า
อ่า
เอ้ยกูก็น่าจะพอไหวเว้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่หว่า
เออเพราะว่า
อันนี้พี่แอนเปิดเลยใน pilot น่ากลัวกว่านี้
ใช่ตอน pilot มันน่ากลัว
ไพเออ pilot น่ากลัวจริง
เรา เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้เขามาล่อซื้อหรือว่ามันจะน่ากลัวแค่นี้เบาๆเฮ้ยแต่เขาอาจจะทำเบาๆก็ได้เพราะว่ามันอาจจะไม่น่ากลัวขนาด
รอซื้อแน่เลย
หรออยากให้ทำหนังมากเลยนะนี่อยากดูแบบหนักๆมากเลย
นั้น คือไม่อะไรนะแต่เราอยากให้เขาทำน่ากลัวน่ากลัวมันจะได้เป็นภาพจำอ้าหนังนี่มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออใช่ไหม
กูตายแน่เลยกูตายแน่
สวีทหวานก็ได้แต่ต้องน่ากลัวเออ
ไม่แต่ว่าแบบตอนแต่ว่าต้องชมนะว่า เคมีเคใจเขาดีมากเลยใน
เก่งหล่อมาก
ใช่เก่งหล่อมากหล่อมาก
หล่อจริง หล่อมาก
อืม
จริงหล่อมากจริงขนาดหนูเคยไปเจอตัวจริงขนาดนั้นอะหนูได้จ้องตาเขาด้วย
เออ เออ
เออหนู
รู้สึกยังไง
เฉยๆ
เออแต่พอเราจะแต่เขาเป็นคนที่ขึ้นกล้องต้องอย่างเงี้ยเจอใน่กล้องอ่ะเขาหล่อมากแต่ตัวจริงสำหรับพี่พี่ก็ไม่รู้สึกว่าเขาตกหลุมพี่ได้
ใช
อ่า
พี่ตกหลุมเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้
เออแบบเหมือนอารมณ์แบบจริงๆเขาหล่อนะเว้ยแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเออใช่มันอาจจะไม่ใช่ไทยเราเพราะว่าตอนนั้นนะเหมือนหนูได้เล่นเกมจ้องตาใช่ปะหนูยังคิดอยู่เลยว่าถ้าหนูได้จ้องกับน้ำปิงอ่ะหนูอาจจะเขินมากมากกว่าเพราะว่าเป็น
เป็นไทยเราไม่ใช่ไทยเรา อืมอืม เออ แบบ
อืม
อาจ
ไทย
จะเป็นไทยที่แบบว่าหนูชอบอาจจะชอบในหวานหวานหน่อยนึกออกไหม
อ่าเข้าใจได้
เออแต่พอแบบเก่งแล้วว่าแบบเป็นหล่อๆใช่ปะเขาจ้องในหนูแล้วหนูเป็นคนหน้านิ่งอ่ะนึกออกปะ
เออ
เขา <laughs> จ้องจนแบบว่าตลกอ่ะจ้องเหมือนแบบว่าเขานึกว่าแบบหนูมันหนูโมโหเขาอะนึกออกปะเออแบบท้ายแบบจ้องแบบเงี้ยมองหนูก็มองแล้วหนูก็ทำหน้านิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ เออแต่ว่าเราเหมือนเรานั่นแหละเราก็เคยเห็นแต่เราก็รู้สึกว่ามันบอกแมนไทยเท่าปันใดเออมัน
เออ เอออาจจะเป็นแนวนั้น
เออหล่อนะน้องหล่อตัวจริงก็หล่อ
หล่อ
ตัวจริงหรอ
หล่อ
เออ
อย่างนี้เลยหน้าอย่างนี้เลยแต่ว่า
แต่ มันแค่บ่สามารถตบฉันได้แค่นั้นเอง
เออ
เราจิตใจเราแข็งแรงอย่างกับหินผานั่นแหละ
เออ
เก่งเหรอจะไปทำอะไรเราได้เออ
เออจะมาทำอะไรเราได้วะ
เก่งจัดการลูก
ว่ามาเห็นปุ๊บเก่งจัดการเข้าชาร์จเลย
เออ จะจัดการได้ยังไงขนาดหนูเคยจ้องตาแล้วยังทำอะไรหนูไม่ได้เลย
เออ
เออต่อไปให้เก่งได้มาดูนะลูกจัดการไปเลยลูกแม่
เออ
เออแต่ว่าหล่อจริงคือในอันเนี้ยแบบ
อืม
รู้สึกมูดมันดีแล้วก็แบบ
ใช่แสงเสริมเนาะ
รู้สึกว่าแบบเป็นบทที่
วันนี้ชอบ
อืม
เข้ากับเก่งมาก
อืม
ใช่
มากๆเลยมันออร่าพ่อครูคือแบบไอ้เฮียเอ้ยอย่างนี้เลย
ประเด็น บอย ประเด็นอีกอย่างหนึ่งเลยเด้อประเด็นเลย
เออ
คือเก่งเป็นคนเหนือแต่ว่าอีสานหญิง้
โอ ยถูกใจแม่มากลูกเรารู้สึกแบบโอเค
เออแล้ว ว่าแบบอันนี้อาจจะตัดมานิดหน่อยก็เลยยังไม่รู้ว่าถ้าพูดยาวๆเขาจะพูดได้เออแต่ความหมายน่ะมันมีความสับๆมันมีความสับออกอีสานอยู่เวลาเขาพูดไทยกับน้ำปิงน่ะนะฉันก็เลยอุ๊ย
จะเป็นยังไงใช่ไหม อ่า เออ
อันนี้คลิปลุกหรือมันของจริงนะ
เอ้
เหมือนเราแค้นมาตรงบทมาก
ย เออ
เออ
แต่ว่าเราชอบมากเลยนะเพราะแบบแค่แบบเฉียดขนาดเขาตัดเฉียดแบบนิดเดียวอะรู้สึกเคมีของเก่งกับน้ำปิงคือแบบ
อืม พุ่ง
พุ่งแบบ
ทะลุทะลุเลย
โอ้
ไม่เลย
แม่
เขินเลยแบบว่าเออเขิน
เออ
เลยทันทีทันใด
อืม
ประเด็นเรื่องนี้มันไม่ใช่มีแค่กิ่งน้ำปิงไงมันมีหลายคนแม้กระทั่งแบบนักแสดงค่อนข้างเยอะมากๆ
ดี อ่า ใช่ใช่
อืม
อะอย่างที่เห็นมีภูริใช่ไหมมีพี่แจ๊คเพนเพชรมี
อืม อืม
แม่นกน้อย
แม่นกน้อยอย่างเงี้ยอุ้ย
เห็นติชาด้วย
ใช่
อืม
เจนนิสอย่างเงี้ย
เออใช่
มีอ่ะพี่กรีน
อืม อ่ะพี่กิน
มีแต่ตัวแบบ
อืมตัวท็อปท็อป
ตัว top top ต้องบอกว่าเขาการแสดงของเขาคือมากความสามารถ
เออ
เรื่องนี้ฉันก็เลยคาดหวัง
เออ
ใช่คาดหวังมาก
ว่ามันจะ สนุกและก็น่ากลัว
เออ
เออ
ฉันอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นพ่อครูมาช่วยน้องเขมใช่ไหม
อ่า
อ่าฉันอยากรู้ว่าดำเนินไปยังไงนะช่วยยังไงนะ
อ่า
อ๋อ
แล้วลูกฉันอะที่คือบักเจดอะจะเป็นยังไงต่อไปนะเพราะมันออกมาได้แค่นิดเดียวไงเมื่อกี้
เออ
ใช่มันไม่เห็นแต่บักเจดใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่เห็นพี่เติ้ล
เออ พี่เติ้ลออกมาแล้วก็อยู่บนรถไงนิดนึง
ฉากเมื่อกี้เหรอ โอ้ย มันนิดเดียวเองดูนะ
ก็เขาคู่กันมาคู่กันอย่างนี้
เออซ้ำนั่นล่ะเธอ แต่ว่าใน pilot อะเขาพูดเยอะกว่านี้
เอ
อ่
มีความ
อ
า
ตลกแต่ก็มีความผีเยอะ
อ่
เออ
ถ้าใครยังไม่ดูให้ไปย้อนดู
า
pilot ก็สนุกเหมือนกัน
อื
เอออันนั้น
ม
เออ
ทำแบบคือน่ากลัวมากอะ
เนาะอันนี้มาขายให้เราดูแบบรู้สึกเอ้ยไม่น่ากลัวหรอกอะไรนะอี
เออ จิ๊บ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 
ไม่เราแสดงว่าก็ต้องเป็นแบบว่า Official Trailer ที่มาล่อซื้อสำหรับคนที่ไม่ค่อยดูหนังผี
อันหนึ่งอะไรนะเขาเรียกอะไร EP 1 เรื่องผี อุ้ย
เออ
แน่ๆเลยเธอ
คงไม่เท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย EP
เออ
1ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกอ่ะคนไหนไปดูในโรงก็อยากจะเห็นคนได้ไปดูในโรงแล้วแบบสมมติเขาเปิดไปน่ากลัวอย่างเงี้ย
จะเป็นยังไง เออ
เออ
อยากจะเห็น react ของคนที่อยู่ในโรงเลยจะกรี๊ดแค่ไหน
อืม เออ
อย่างเงี้ย
เออก็นั่นแหละแต่ว่าเรื่องเนี้ยหนูคิดว่าเขมจิราน่าจะเป็นคนที่ฮอตระดับหนึ่ง
เออ อืม อ่ะเพราะว่าเขามีแต่
เพราะว่าเห็น
ขนาดผียังอยากได้
เออ
ผู้ชายเอาไม่ดิผีอะอยากได้คนนึงแต่อีกคนนึงอะแสดงว่าผู้หญิงอะน่าจะชอบผีด้วยกัน
อยู่แล้ว
ฮะ
นึกออกปะเพราะเขาบอกว่าจะเอาเขมจิราไปอยู่ด้วยใช่ไหม
เขาบอกว่าจะเอาพ่อเข็มไปอยู่ด้วยเออ
ใช่ผู้ชายเป็นคนบอกเอาพ่อเข็มไปอยู่ด้วยส่วนผู้หญิงอะเป็นคนที่ดูอาฆาต
อ่าใช่แต่
เออแสดงว่าเขาอะน่าจะชอบผู้ชายคนนั้นที่บอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วยแน่ๆเลย
อืม จะเอาพ่อเข็มไปอยู่ด้วย
เออ
แสดงว่าเรื่องนี้อะโอ้โหปมเยอะอยู่นะ
น่าจะเป็นแนวรักสามเศร้า
น่ะ สี่เศร้าห้าเศร้าหรือ
อะไรอย่างเงี้ยสี่เศร้าอะไรประมาณ
เออ
เปล่า
นั้นอยู่น่าจะเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้แต่ว่าเขมจิรา
เออ
อาจจะไม่ได้ชอบพวกเธอหรือเปล่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
เขาชอบพ่อครูจ้ะ
เออหรือว่าผีอันนั้นเขาก็คือวิญญาณของพ่อครูแบบเมื่อก่อน
ชาติก่อนเหรอ
เออนี่ไม่รู้เลยอะไม่ได้อ่านอะ
เป็นเพราะว่าคนเราทุกคนเขาอันนี้มันเป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าคนเรามันจะมีห้าขันใช่ไหมขันห้าเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแต่ละดวง
เอาจริง เออ อืม ใช่
เวลาเขาเอิ่นขวัญหัวขวัญอย่างเสียว่าแม่นขันห้าขวัญห้า
อืม ควันทั้งห้า
เออจะมีขวัญหัวคนอย่างมันก็จะแยกออกไปแบบว่าสมมติถ้าเราตายใช่ไหมอันนี้ไปใช้กรรมอันนี้ไปเกิดอันนี้อาจจะมีขวัญหนึ่งของพระเอกที่อยู่เราคิดลึกเนาะเราไม่ได้อ่านอ่ะ
เออ
ไอคนอ่านในหัวเราะแล้วนะ
ฮ่ามึงคิดอะไรของมึง
ลึกเกินไปเออ
ก็นั่นแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะใกล้จะ on air แล้ว
อืมซึ่ง EP แรกวันไหนนะ
ซึ่ง EP แรกมาวันที่ 9 สิงหาคมนี้จ้า 2568 นะจ๊ะ ซึ่งจะออนไลน์ทางช่องวัน 31 เวลา 3 ทุ่มครึ่งส่วนดูเวอร์ชัน
อืม
uncut ย้อนหลังนะจ๊ะ ก็ทาง iQIYI เท่านั้นเวลา 4 ทุ่มครึ่งจ้า
ใครมีบัตรก็ไปดูที่โรง
ใช
ใช่เพราะว่า EP แรกเนาะ
่
แล้วไม่ใช่มาเขียน
เขาดูที่โรง
spoil พี่คะพี่ต้องดูแล้วล่ะไม่ต้องเบิ่งอยู่แล้ว
ดูอยู่แล้วดูอยู่แล้ว
แต่
เออ
แต่ react ได้ไหมก็คงได้แหละมั้ง
ได้เพราะว่าค่ายนี้รักเรา
เออ
ใช่ ค่ายนี้รักเราจริงๆ
เออ
นั่นแหละ
เราจะมาดูกันว่าเราจะพาน้องเข็มรอดไหม
อืม
ขนาดข้ามฟ้ายังพารอดเลยเขมจิราจะไม่ต้องรอดได้ยังไง
เออก็เขมจิราต้องรอดเราต้องรอดด้วย
เออ
เราต้องรอดด้วยเย
ปรากฏว่าปิดตาทั้งเรื่อง มันมีอีกกี่พีนะ12
ไม่มั่นใจ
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 ปิดทั้งเรื่อง ไม่ใช่ว่า final พากันซื้อบัตรเด้อ
ไม่เหลือดิ
ไม่ว่างั้นจะเกิด
ทำไมต้อง
สาย support สายไม่
พอลูก คือรอบนี้ไม่ทัน
เออจริงๆอ่ะ ฉันกะว่าฉันจะซื้อนั่นแหละแต่ว่าฉันไปทำงานใช่ไหม
อืม
ไปทำงาน ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็คือหมด หมายถึงว่าหมดหมายถึงว่าจำไม่ได้อ่ะ
เออ
ไม่ให้ออกมาจากประชุมก็คืออ้าวสวยแล้ว
เขาประกาศหมดแล้วเพิ่งเห็นเมื่อเช้าด้วยว่าอ๋อเขาประกาศหมดแล้ว
อืม
เศร้าอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรดู นี่ก็ได้จะได้มา react ให้ทุกคนได้ดูกัน
ก็นั่นแหละค่ะ ใครๆก็สามารถมาพูดคุยกับพวกเราได้นะ มีอะไรก็แบบเข้ามาคุยพูดคุยกับพวกเราได้เลย สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอฝากช่องเป็นแค่ติ่งแต่ติดWOWด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย